เลิกกันนะ
ครับผม
เอาเรื่อง
เอาเลยสิ
เข้าประเด็นเลยแล้วกัน เรื่องให้กำลังใจไหมพี่รัฐ
อ่ะล่าสุดเห็นไหมกำลังใจมาพี่รักเป็นไงบ้าง
อ๋อ คุณใช่ใช่ก็ผมติดตามเขาใน Instagram ไงครับแล้วก็น่าจะเป็นแม่ผมนะที่อ่าไปเขียนให้กำลังใจเขาอะครับก็รู้สึกว่าอ่าพี่เขากำลังเจอปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ซึ่งมันทุกคนมีปัญหาชีวิตของตัวเองครับแต่แม่ผมเนี่ยจะชอบเขียนให้กำลังใจคนที่กำลังเจอปัญหาต่างๆให้เขาผ่านพ้นไปด้วยด้วยดีอย่างเงี้ย นั่นแหละครับผม
จริงๆเหมือนทนายเขาก็ยกตัวอย่างแบบแม่หมูในการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่
อ๋อ
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แบบที่แท้ทรูอะไรเงี้ย
ที่แท้ทรูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็ขอบคุณแล้วกันครับสำหรับอ่าที่อ่าเห็นคุณแม่ผมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ไมค์อย่างเดียวเลยครับผมเพราะว่าทุกคนก็อย่างที่บอกมีปัญหาชีวิตส่วนตัวของตัวเองอะนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือคอยให้กำลังใจเขาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาแบบผลักดันอ่ามีทัศนคติความคิดที่แบบทำให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ก็เป็นกำลังใจให้
อ่ะ พอมีข่าวมาหลายคนก็ไปชื่นชมแม่หมูว่าแบบเป็นไอดอลของแม่เลี้ยงเดี่ยว
ครับ โอ้ ก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันครับขอบคุณครับชมเขาว่าสวยเยอะๆครับผมเขาจะได้กล้าออกมาเจอทุกคน
จริงๆเขาเขาเลี้ยงเรามายังไงบ้างแบบคุณแม่คนเดียว
ความรู้สึกเราเป็นยังไงนายในฐานะที่
อ๋อ
เลี้ยงน้องน้องนายมา
เออเราเป็นคนหนึ่งที่ถูกเหมือนแม่เลี้ยงอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ตั้งแต่จำความได้ก็เขาอยู่กับผมสองคนมาตลอดนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อผมเนี่ยแหละครับก็ดีใจมากๆครับทุกวันนี้ก็อ่าเหมือนเราโตมาสลับกันทำหน้าที่แทนเมื่อก่อนเขาเลี้ยงผมตอนนี้ผมเริ่มมาดูแลเขาแทนแล้วครับก็กตัญญูต่อคนที่เลี้ยงมา
เราทึ่งในวิธีการเลี้ยงของแม่เราไหมที่เขาเลี้ยงเรามาคนเดียว
มีวิธีเหรอครับ
ทึ่งทึ่ง
ทึ่งทึ่ง
เขา
ทึ่งทึ่ง
ทึ่ง
ทึ่งเหรอครับ
ทึ่งความเป็นแม่
กับผู้หญิงคนหนึ่งที่
ก็เริ่มทึ่งเลยครับโอ้โฮเขาวางแผนแบบเยอะมากเลยนะอย่างกีตาร์ก็หลอกให้ผมเล่นเพราะว่าชอบพี่ก้องสหรัถอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะมีจิตวิทยาทุกอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เขามีความการเลี้ยงดูเขาเป็นยังไงทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้ขาดความรักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมก็ปรึกษาทุกเรื่องนะครับเหมือนเห็นเราว่าไม่ใช่เป็นแบบเด็กตลอดเวลาอย่างเงี้ยให้ความคิดแล้วก็ปรึกษาเรื่องต่างๆเรื่องที่ผู้ใหญ่เจอเอ่อเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยผมก็ให้คำปรึกษาแบบเด็กๆครับบางทีก็ work บ้างไม่ work บ้างแต่มันก็ทำให้รู้สึกว่าผมแบบ ช่วยเขาอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับก็เลี้ยงเหมือนเพื่อนนะครับเหมือนเพื่อน
นายคิดว่าเด็กนอกจากโตขึ้นมาการศึกษาแล้วสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญไหม
สิ่งแวดล้อมเหรอครับ
สำหรับตัวนายเอง
ก็น่าจะ จะบอกว่าไม่สำคัญเลยก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าก็ เหมือนเราทุกคนก็เติบโตมาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อย่างเดียวก็อยู่กับบุคคลหลายๆท่านอะไรก็น่าจะเป็น ก็น่าสำหรับบางคนก็อาจจะมีส่วนครับบางคนก็อาจจะไม่ได้มีส่วนอะไรมากมายเท่ากับอยู่กันอ่าครอบครัวเรารักครอบครัวตัวเอง
ทัศนคติของแม่เขาสอนยังไง
อืมทัศนคติเหรอครับก็หลักๆก็เป็นคนดีครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดขอแค่เป็นคนดีเห็นใครต้องการความช่วยเหลือก็ให้ช่วยเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมจะมีเรื่องพระพุทธศาสนาที่แม่มาเอ่อสอนอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นเหมือนธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ที่ต้องเจอ นั่นแหละครับผม
อย่างตอนนี้คุณแม่เขาเอาคุณแม่หมูไปโยงกับคนที่เป็นข่าว
ที่เป็นข่าวกับไม้อะไรเงี้ยหลายคนเราไป
ได้คุยกับแม่ไหม
จับแม่หมูไปโยงว่าเปรียบเออว่า
เปรียบเทียบว่าเออแม่เราแบบ
เหรอครับ
เราได้คุยกับแม่เราไหมแม่เราเครียด
ว่าสุดยอดนะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ทราบเลยครับผมแต่รู้แค่ไปให้ไปให้กำลังใจบุคคลใช่ครับผมแม่ผมก็ทำอย่างนั้นกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คือเขาชอบให้กำลังใจอย่างเงี้ยเหมือนแม่
คอมเมนต์
เออ
ผมก็ห้าสิบสองแล้วเขาก็เจอปัญหาชีวิตมาพอสมควรอย่างเงี้ยครับ
จริงรู้สึกไงที่คนเอาไปเปรียบเทียบกับฝั่งนู้น
เปรียบเทียบเลยผมว่าโอ้โหมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกครับบางคนเกิดมาใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วต้องเจอเหตุการณ์เจอปัญหาที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช่มีแนวทางของตัวเองที่จะทำอะไรแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อ
แต่เราก็ไม่ซีเรียสที่แม่เราถูกจับไป
ไม่ ไม่ซีเรียสผมกลับรู้สึก happy มากการได้รับกำลังใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากบางคนแบบ รู้สึกว่าตัวเองทุกข์อะไรอยู่ตลอดเวลาแต่พอมันมีคนให้รู้ว่ายังอยู่ข้างๆอยู่อะไรมันก็รู้สึกดีรู้สึกอุ่นใจก็ดีใจมากๆที่แม่ผมทำมาตลอดที่อยู่วงการบันเทิงอย่างเงี้ยครับ
ได้เห็นเขาทำงานส่งเสียเลี้ยงเราแบบหนักขนาดไหนตอนที่เรายังเด็ก
ครับก็เลี้ยงผมคนเดียวตั้งแต่เด็กก็เห็นทุกอย่างครับก็มีทั้งลำบากแล้วก็มีทั้งความสุขบ้างอะไรแต่ว่าก็ชีวิตนะครับมันมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ
ๆอืม อ่ะอยากฝากถึงกำลังใจถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนอื่นยังไงไหม
ครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันครับไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่นะตอนนี้ก็ขอให้ทุกอย่าง เป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ครับมี happy บ้างมี sad บ้างอะไรแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลายถ้าเราตั้งใจแล้วก็ไม่ยอมแพ้
เอาแม่ให้มีแฟนยังเขาถามมา
มีแล้วให้ให้มี
อ้าวมีแล้ว
มีแล้ว
ไม่ใช่ ที่พี่ถามผมว่าแม่แม่ให้มีแฟนหรือยังผมก็บอกว่าให้มีแล้วไม่ได้ตอบว่ามีแล้ว
เมื่อกี้น้องนายบอกมีแล้วพี่ฮะ
ให้มีแล้วอย่าตัดออกนะฮะให้มีแล้ว
ตอนตอนนี้มีหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับมีแต่งานเนี่ยแหละฮะ
เปิดรับสมัครไหมครับสาว
อ๋อเปิดได้ครับผมกรอกแบบฟอร์มมาได้เลยครับผม
สเปคนายเป็นยังไงคะ
สเปคเหรอครับ
เราสะดุ้ง
ผมก็ตกใจดูดิ
ตกใจมาก
อ๋อสเปคก็เป็นคนดีทำอาหารอร่อยอร่อยผมก็พอแล้วครับผมชอบ
ต้องหาแฟนเป็นเชฟอย่างเงี้ย
เออน่าคิดนะ ก็ได้นะครับถ้าเป็นแฟนเป็นเชฟไม่เกี่ยงครับว่าอาชีพอะไรได้หมด ครับผม
สเปคเราสูงไหมคะคิดเอาไว้ หรือจะต้องเป็นแบบไหนมีไอดอลมีภาพแบบ
ก็
ยกตัวอย่างได้ไหมจะได้เห็นภาพชัด
ยกตัวอย่างเหรอ ก็ตั้งแต่เด็กเลยที่รู้สึกว่าชอบก็พี่โอปอเนี่ยแหละครับแล้วก็ พี่ปุ๊กกี้ก็ชอบครับ
ๆเออ
ใช่ชอบชอบผู้หญิงตลก
คือชอบเป็นสายฮาเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะผมจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆอย่างเงี้ย
ตลกสิคะตลก
คือต้องหาแฟนเป็นตลกอีกคนหนึ่ง
เออเพราะผมเชื่อว่าแบบมันน่าจะคันกับบุคลิกผมดีอย่างเงี้ยเพราะผมจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆอยู่ตลอดเงี้ย
เขาบ้าง เราเป็นสเปคเดียวกับแม่ไหมหรือว่าแม่ก็มีสเปคของเขาด้วย
สมัยเดียวกับแม่
เอาจริงนะไม่เคยถามเลยอะเรื่องสเปคกับแม่
หรือว่ากลัวคำตอบแม่
เป็นไปได้ ไม่เคยถามสเปคไม่เคยไม่เคยคุยกันเรื่องสเปคส่วนใหญ่จะคุยแต่แบบเหมือนผู้หญิงที่ชอบอ่ารับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองแค่นั้นแหละครับ
แม่เคยแนะนำใครไหมคะ
เออคุณ
ไม่
คนนี้ดีนะหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อก็มีนะครับแต่ไม่กล้าบอกครับว่าใคร
อ่า
คือแสดงว่าคุณแม่เคยแบบแนะนำให้รู้จักลูกเพื่อนๆอะไรอย่างนี้หรอ
อ๋อไม่เคยไม่เคยแต่บอกว่าเอ้ยนายคุยคนนี้สิเอ้ยคนนี้แม่ว่าน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแม่ก็อยากให้เรามีแฟน
ก็น่าจะมั้งครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
กลัวว่าถ้าเป็นมีมีช้าจะเป็นเหมือนพี่บอยไหมล่ะ
พี่บอย
ละคร
อุ้ย
ตอนนี้
ไม่กลัวพี่เขาก็ happy มีความสุขแล้วก็มีน้องๆแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างสตูดิโอให้ตัวเขาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยก็ happy เล่นยิมอยู่กับพี่บอยตลอดเล่นยิมอยู่ตลอด
พิธีกรงานนาฏราช
อ๋อใช่
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
หลายคนบอกว่าทำได้ทำได้ดีกว่าที่คาดไว้
คือคือตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็เหมือนเป็นอาชีพที่แม่ผมทำตั้งแต่เด็กแล้วก็เหมือนเห็นแล้วก็พอพี่เขาติดต่อมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากพลาดโอกาสนี้แล้วก็โชคดีมีพี่เกรซกาญจน์เกล้าที่คอยช่วยอยู่แล้วก็
เออ
ตอนนั้นคือแบบหายใจไม่เป็นจังหวะเลยอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับ happy รู้สึกว่าเออเหมือนเจออีกทางหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
แม่ช่วย train ไหมนะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยมากแต่เขาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆแต่ก็ไปถึงหน้างานหลังจากเสร็จแล้วก็มีลุงดูสัญญาเข้ามาบอกว่าเราควรปรับปรุงอะไรวิธีการพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆเลยครับแต่รู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบเออถ้าเป็นให้เป็นพิธีกรที่ตลกฮาอะไรอาจจะไม่ใช่ทางเราถ้าให้เป็นแนวซีเรียสจริงจังพิธีการอะไรอย่างเงี้ยชอบครับ
อ่าแนวทางงานได้อยู่
ใช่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 
อย่างนี้หลังจากนี้จะมีจริงจังไหมหรือว่าจะไปฝึกเพิ่มไหมว่าเอออยาก
ครับ
เอาดีเลยไหมเอาดีเลยไหม
ลองเป็นพิธีกร
ก็ก็คงเป็นเขาเรียกอะไรถ้ามีโอกาสมาผมก็อยากจะลองดูอีกทีนะครับก็เป็นเหมือนเป็นเหมือน อาชีพในอนาคตผมได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ชอบที่จะพูดคุยชอบที่จะแบบสื่อสารอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
จริงๆนายเป็นคนชอบพูดคุยไหม
น่าจะชอบนะน่าจะชอบน่าจะชอบพูดคุยแหละ นั่นแหละครับผม
แสดงว่าติดใจกับตรงนี้
ก็ชอบสนุกอยากอยากพัฒนาตัวเองอีกรู้สึกว่า happy มากๆเลย
ก็เหมือนเจอเวเล็กๆอีกทางหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ยืนยันว่ายังไม่มีแฟนเนาะ
ไม่มีครับไม่มีมีแต่เพื่อนครับผม
กลับมาเรื่องนี้
ไม่พี่ยังตกใจอยู่เมื่อกี้พี่ตกใจเลยมือสั่นกล้อง
วกกลับมาเรื่องนี้
ไม่ใช่พี่ตกใจผมตกใจกว่าเฮ้ยผมพูดอะไรผิดวะอ๋อไม่ใช่
โอเคครับ
อ่าโอเคคร
ครับผม
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปอีกจ้า
อ่ะแต่ไปด้านต้น